เขาเติบโตมาพร้อมกับปมของชีวิตที่ถูกสร้างด้วยความเชื่อและปากของคนอื่นว่าเขาคือลูกชายคนที่ 4 ที่เป็นกาลกิณีของครอบครัว เป็นเสนียดนะฮะบางคนเขาเรียกว่าเสนียดจันไรเลยว่างั้นนะฮะซึ่งวันนี้เขาจะมาถ่ายทอดเรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์แง่คิดให้กับทุกคนได้ฟัง และเรียนให้ทราบนะฮะว่าเขาไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนจึงขอใช้นามสมมุติและขออนุญาตพรางตัวด้วยครับ สวัสดีครับคุณปั้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องราวที่เราฟังแล้วอย่างที่เราคุยกันบอกว่าจริงๆแล้วนวนิยายมาจากชีวิตจริง คุณปั้นรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยว่าก็ยังไม่ทันคิดหรอกครับว่าเรื่องของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกหรือว่ามันเป็นเรื่องที่มันพิสดารกว่าคนอื่นเราคิดแค่ว่า สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ว่าอ่ะโอเคเราก็มีแม่นะครับที่เขาอย่างที่บอกครับว่าเขาก็ดูแลเราแค่นั้น
ความรู้สึกของเด็กๆที่ ยังไม่ตกผลึก จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตพอตกผลึกก็มองเห็นหรือว่ามองย้อนกลับไปก็ได้เห็นเรื่องราวที่มัน ดำเนินมา
ครับ
เราจะเริ่มต้นของเรื่องราวที่เริ่มดำเนินมาด้วยความเชื่ออย่างที่พูดไปในช่วง introduction ว่าคุณปั้นเกิดขึ้นมาในครอบครัวคนจีน อาขออนุญาตเรียกอาก็เกิดขึ้นมาในครอบครัวคนจีน
ครับ
ที่มีความเชื่อ แตกต่างกันไปในแต่ละครอบครัวครอบครัวคุณปั้นนี่เชื่อซึ่งอาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ครับ ครับ
บอกว่าเฮ้ยเกิดมาเป็นลูกชายคนที่สี่ ปกติองค์ชายสี่น่าจะดีเนาะแต่ลูกชายคนที่สี่คนนี้เป็นกาลกินี
ครับ
จำได้ว่ารู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่
ก็ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยได้รู้มาตั้งแต่เด็กคือเราก็สอบถามจากพ่อแม่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ข้างๆบ้านก็เป็นคำถามของเด็กคนหนึ่งที่มันก็ใส่มากว่าทำไมเราไม่ได้เป็นลูกของแม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ณตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ทั้งแม่เองหรือว่าทางครอบครัวหรือว่าทางคนข้างบ้านก็ไม่ได้ปิดว่า เราไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยยูมีป๊าป๊าหมาม้านะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอะต้องเอามาไว้เหมือนแบบว่าพอมีลูกชาย4คนเนี่ยพอมีคนที่4มันอาจจะทำให้เหมือนเด็กทั้ง4คนคนทั้ง4คนเนี้ยอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องของการแย่งสมบัติกันในอนาคต
อ๋อ
เขาก็เลยจับเราเนี่ยออกมาแล้วพอถึงอายุสักระยะหนึ่งถ้าเท่าที่จำได้คือเขาบอกประมาณอายุ15แล้วเขาก็จะเอากลับไป อันนี้คือมันก็เป็นสิ่งที่เราฟังอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลยเราก็ไม่เคยคิดจะไปสอบหาความจริงว่าความเชื่อนี้มันมีหรือเปล่า
แต่เราสอบ พอฟังแล้วเราก็เสาะหาความจริงว่าความเชื่ออันนี้มีเหรอ
ครับผม อืม
อาเป็นลูกคนจีนก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
ครับผม
กี่ขวบครับที่ครอบครัวเรียกว่าครอบครัวที่หนึ่งกันละกันนี่คือชาร์ตที่อาจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะครอบครัวที่หนึ่งคือครอบครัวแท้ๆของคุณปั้นนี่คือครอบครัวที่สองที่คุณปั้นจะต้องไปอยู่ด้วยนะครับ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับที่คุณปั้นต้องย้ายมาอยู่ครอบครัวนี้
ถ้าที่จำความได้ก็ประมาณ1 เดือน
อายุ แค่1 เดือน
ใช่ครับ
คุณปั้นนะฮะ เกิดมาในครอบครัวที่หนึ่งมีป้ามีม้า
ครับ
นะฮะมีพี่มีป๋อมมีปืนมีปูน แล้วก็ปั้น
ครับผม
คนที่สี่ดูนะฮะคนที่สี่อยู่ไม่ได้ครับเพราะเกิดมาแล้วเขาบอกว่าเป็นกาลกินี ก็เลยต้องไปมอบให้กับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อครอบครัวเรียกว่าครอบครัวที่สองก็แล้วกัน ปั้นถูกเขาเรียกว่ามอบให้กับครอบครัวที่สองไปเลี้ยง
ครับ
นะฮะปั้นออกจากครอบครัวที่หนึ่งเลยปั๊บ แล้วมาอยู่ครอบครัวที่สองคือตรงนี้ยังมีตัวละครอีกเยอะนะฮะตามมาเรื่อยๆครับปั้นมาอยู่นี่ปั้นมาอยู่กับครอบครัวที่สองและเป็นลูกเลี้ยงนะฮะมีพี่อีก4คนก็คือตูนติ๋มตัว และตั้ม นะฮะ
ครับ
อยู่กันไปนานเท่าไหร่แล้วก็เป็นชีวิตที่มีความสุขดีไหมกว่าที่จะมารู้ความจริง
คือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าผมไม่ได้ถูกปกปิดมาตั้งแต่เกิดว่าไม่ใช่ลูกของฝั่งครอบครัวที่สองก่อนถึงปกปิดยังไงอะยังไงมันก็ปกปิดไม่ได้เพราะอย่างครอบครัวที่สองเนี่ยเขาเป็นครอบครัวที่เป็นคนไทย มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหน้าตาของเขาก็จะมีผิวสีที่ค่อนข้างเข้มหน้าตาที่เขาค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนไทยแล้วผมก็จะเป็น เด็กตีคนเดียวที่อยู่ในครอบครัวของเขาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะมองอ๋อเป็นลูกคนสุดท้องแล้วทุกคนก็ต้องสวนกลับมาด้วยคำพูดว่า อ้าวทำไมขาวจังทำไมไม่เห็นเหมือนกับคนอื่นเลยซึ่งผมตัวผมเองก็รู้อยู่แก่ใจนะตอนเด็กว่าเราก็ไม่ใช่ลูกเขาแต่เราก็ทำได้แค่นิ่ง
รู้อยู่แก่ใจได้ยังไงไปตอน แบเบาะอยู่เลย1 เดือนนะ
<laughs> ครับผมนั่นแหละครับมันก็เป็นคำถามของทุกคนที่เราเจอแต่มันอาจจะเป็นคำถามที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจิตใจของเราแต่ทุกคำถามต้องบอกเลยตอนนั้นคือแบบ เราแอบมาร้องไห้ทุกครั้ง
ไอ้ยา
คือคุณเห็นว่า มันคือเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเป็นลูกของคนคนหนึ่งโดยสมบูรณ์แบบจริงๆนะตอนนั้นคือเราต้องบอกเลยว่าครอบครัวที่หนึ่งคือ เราไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกความเป็นพ่อเป็นแม่เลยทุกคนต่างที่จะมาพูดกล่อมหูเราว่า เขาเป็นพ่อเป็นแม่นะเราต้องแบบอย่าลืมเขานู่นนี่คือถามว่านะตอนนั้นเนี่ยเรารู้ไหมเรารู้ทุกอย่างแต่ใจเรามัน ไม่ได้ยอมรับ
และชีวิตของปั้นจะดำเนินมาถึงวันนี้ด้วยดราม่าอะไรอีกบ้าง